ถ้าชาวสวนที่เขามีระบบน้ำดีๆ ดูแลละเอียดดีๆ ปลูกเลยก็ไม่ผิดนะ
อ่ะผมก็ว่าได้นะถ้าว่ามันออกรากแบบนี้แล้วอ่ะมันมันไม่ตายแล้วล่ะออกเนี่ย
อ่าแต่ว่าควรจะมีระบบน้ำพูดง่าย
เออถ้ามีระบบน้ำเนี่ยปลูกได้เลยเนี่ย
ถ้ามีระบบน้ำนะปลูกได้ แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีระบบน้ำฝนฟ้าไม่แน่ไม่นอนบางทีมันยังไม่ไม่แน่ เราก็ควรจะชำให้ดี
ก็ควรจะช้ำไว้ก่อน
ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้เรามาอยู่สวนลุงสำราญที่เขาสมิงตราดครับ มาดูการผลิต ไอตัวนี้เขาเรียกว่าเหง้าไผ่ซางหม่นนะครับ เพื่อเอาไปปลูกเป็นต้นพันธุ์น่ะนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ รากเขาเลยนะโอ้โหนี่ปุ๊บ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 เนี่ยกี่วันครับนี่ประมาณห้าวันแปดวันสิบวัน
อืมสัก
เออเอาลุงเอาลุงถือลุงหนึ่งลุง
อันเนี้ยประมาณสัก
สิบวัน
สี่วันไม่ถึงอะ
สี่โอ้โห
สามวันสี่วันนี่เอง
เอาลุงถืออ่ะ
แล้วทำมีท่าไหนทำไมรากมันเยอะขนาดนี้
เออ อันนี้
มี
แช่น้ำยาเร่งราก
อ่า ไอ้ที่จิ๊บอะไรนะเปล่า
ใช่ใช่อันนั้นเนี่ย
อ๋อ เริ่มต้นยังไง พอถึงปุ๊บเนี่ยเราจะไปตัดที่เป็นอ่าเราขายลำไปแล้ว หรือว่าอันนี้เป็นชุดของการสาง
อันนี้อันนี้เป็นชุดของการตัด
เป็นสาง สาง
ตัด
แต่ตุ่มไปแล้ว
ตัดกิ่งไปแล้ว ตัดตุ่มไปแล้ว
อ๋อตัดตุ้มไปแล้วแล้วเราก็คือแปลงใหม่แปลงใหม่เนี่ย
อ่าฮะ
แปลงแปลงใหม่มันก็ไม่ใหม่แล้วสองปีกว่ามั้งจำได้อยู่
อ่าสองปีกว่า
เออสองปีกว่าที่เราทำต้นพันธุ์เป็นแปลงต้นพันธุ์พูดง่าย เป็นแปลงต้นพันธุ์พอตัดตุ้มเสร็จแล้วก็ได้ผลประโยชน์คือ ไอ้ตรงส่วนนี้ด้วย ได้สองเด้งนะภาษาง่ายคือได้สองเด้ง ได้ตุ้มขายแล้วแล้วก็ได้ตรงนี้ด้วยนี่เห็นไหมนี่
ชุบน้ำยา
อ่าชุบน้ำยาแล้วก็สวมหัวนี่ไง
ชุบน้ำยาแล้วก็เอามาหมัก อ่า แล้วตัด พอตัดเสร็จก็สวมหัวเอาเอาถุงสวมหัว
นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่เห็นยังสวมหัวเพื่ออะไรดีเนี่ยปุ๊บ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 เนี่ย
เพื่อว่า
กัน
กันมันคายน้ำ
นี่นี่ดูดิน้ำมันเต็มเลยเนี่ยในถุงมัน
อ่าเนี่ยมันมีน้ำเต็มเลยเนี่ย
ในถุงเต็มเลยเนี่ย
เพราะ
นี่
เพราะ
ปริหมดแล้ว
พอหุ้มแป๊บเดียวก็มีน้ำแล้วอ่ะ
เนี่ย ปริแล้วนะนี่ นี่ดูดิ เยิ้มเลยอ่า
ที่ที่ที่ตัดข้าวที่แรกๆอ่ะ เราไม่ได้สวมมันมันเสียหายเยอะ
อ่า อ๋อไป
มันไม่ระเหยออกมาข้างนอกไง มันมันอยู่ในเนี้ย
อ่าไม่เหยไป ไม่เหยไป
ไม่ใช่เงานะ
นี่นี่
เออ อันนี้ไม่ได้นับนะเนี่ยเงา
นี่นะ อันโดยประมาณน่าจะใส่ได้ถ้าเอาสวยๆคือแปดร้อยนะแปดร้อยหรือกว่านิดหน่อยยังพอไหวอยู่นะเผื่อใครมาเหมาแปลงเนี่ย เราก็จะได้พอรู้ว่าแปดร้อยถึงถ้าไซส์ขนาดนี้เก้าร้อยก็ยังพอไหวนะครับ
ไหวนะเนี่ย
ไหวไหวถ้าเราก็จะได้รู้ว่าเผื่อเกิดเขามีคำสั่งมาลายใหญ่ ๆ เนี่ยอ่าเราก็สามารถทำอย่างนี้ได้ แล้วก็อะไรรู้ไหมอ่าผู้ผลิตคืออย่างลุงสำราญก็ไม่นานอ่าอย่างนี้เวลาเอาไปได้ปลูกได้เลยไหมอ่าถามลุงสำราญดีกว่า
ผมว่ามันต้องเอาไปชำก่อนนะชำใส่ถุงก่อน
ถ้าจะให้ดีใช่ไหม
ใช่
ถ้าจะให้ดีควรจะไปชำใส่ถุงก่อน ให้มันแตกดีๆก่อนถึงจะเอาไปปลูก
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นชาวสวน อันนี้อันนี้ลุงกรมเป็นไอเดียนะ ถ้าชาวสวนที่เขามีระบบน้ำดีๆ ดูแลละเอียดดีๆ ปลูกเลยก็ไม่ผิดนะ
ครับผมก็ว่าได้นะถ้าว่ามันออกรากแบบนี้แล้วอ่ะมันมันไม่ตายแล้วล่ะออกเนี่ย
เออแต่ว่าควรจะมีระบบน้ำพูดง่าย
เออถ้ามีระบบน้ำเนี่ยปลูกได้เลยเนี่ย
ถ้ามีระบบน้ำนะปลูกได้ แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีระบบน้ำฝนฟ้าไม่แน่ไม่นอนบางทีมันยังไม่ไม่แน่ เราก็ควรจะชำให้ดี
ก็ควรจะช้ำไว้ก่อน
อ่า อ่า นี่นะครับ ปีปีหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดตั้งใจกันจริงๆนี่ลุงสำราญจะผลิตไอ้แบบนี้ได้เยอะไหมปีหนึ่งสักสามพันห้าพันหมื่นสองหมื่นห้าหมื่นเง่าได้ไหม
ได้สักปีนี้น่าจะได้สามสี่พันน่าได้
สามสี่พันนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าใครสนใจนะครับ เอ้าอยู่กับที่มารับเองอย่างเงี้ย เราสามารถส่งได้ปริมาณก่อน ปริมาณนี่ขายยังไง แล้วก็ปีกปลีกขายยังไง หรือราคาปลีกไปก่อนก็ได้เอาว่าก่อนว่าราคาปลีกยังไง
ผมห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาท แต่ถ้าเกิดสมมติจะยกกันทีนึงเป็นสามพันห้าพันคุยกันหลังใหม่แล้วกัน
เดี๋ยวมาคุยกัน เดี๋ยวมาคุยกัน
เออ คุยกันหลังใหม่นะครับ นี่โอเคนะครับ นี่เห็นไหมเบอร์
ศูนย์แปด
โอ้โห
สี่เก้าสองสามสี่แปดเจ็ดหกอีกเบอร์หนึ่งก็ศูนย์แปดหนึ่งสองเก้าห้าเจ็ดห้าสามหก
โอ้โห นี่นี่อ่า นี่ดูนี่ อันนี้เขาใช้วิธีคือใช้เครื่องนะครับ ใช้เครื่องแต่ว่า อ่าเดี๋ยวเราสาธยายหน่อยว่าอย่างน้อยอะสองถึงสามตานะครับ ตาเขาสวยๆเลย นี่ ตาสวยๆนะครับ ใช้เครื่องตัด ก็ไม่เหนื่อยเกินไปอ่ะเดี๋ยวสัมภาษณ์เราไม่เห็น อ่า มืออาชีพตัดนี่วันหนึ่งได้เยอะไหมนี่ร้อยหนึ่งถึงไหม
วันหนึ่งประมาณสักสองร้อยอ่ะได้
โอ้กี่คน
ก็สี่คน
อ๋อสี่คน
แต่คนตัดอะคนเดียว
ตัดคนเดียว อ่า
ใช่
ก็
คือ
อ๋อดูดิอื้อหือดูดิ ลากหน้าไปทำไอ้ถั่วงอกจังเลยเนี่ยแทนใส่ก๋วยเตี๋ยวเนาะ โอ้โหทำใส่ก๋วยเตี๋ยวน่าจะได้วะ
เนี่ยมันแตกแล้วเนี่ย
ดูดิ แตกปลุหมดแล้ว อืม น่าสนใจนะครับ ใครสนใจก็เอาไปปลูกอย่างนี้มันโตเร็ว เออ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 คำถามหนึ่งบอกเลย ยังไม่ได้ถามไปเรื่องเวลาพึงดียังไง ปลูกอย่างนี้กับกิ่งอ่ะเดี๋ยว ในความคิดลุงสำราญคิดว่า ไอเนี้ยมันดีหรือมันยังไงหรือมันพอกันหรือยังไงอ่ะลองเล่าให้ฟังหน่อย ถ้าปลูกจากตัวนี้กับกิ่ง
ผมว่ามันจะดีกว่า เพราะว่า
เงาดีกว่า
มัน มาเงาดีกว่าเงาใหญ่กว่า ตาใหญ่กว่า
อา
พอแตกหน่อขึ้นมาหน่อจะใหญ่กว่า
อ๋อ นี่เองคือข้อเด่นของเขานะจากการปลูกจากเง่านะ
ใช่
อ่า แต่ว่าข้อเสียก็คืออ่าอย่างของลุงเองก็มีแค่สามสี่พันเอง
อ่ะ
ถ้าเกิดเขาจะสั่งสักหมื่นหนึ่งก็หมดสิทธิ์อ่า แต่ถ้าเกิดกิ่งเนี่ยลุงมีเป็นหมื่น
มีมีกิ่งมีเยอะ
อ่า กิ่งมีเป็นหมื่น แต่ตัวนี้คนรายใหญ่จะมาเอาก็สามพันสี่พันก็เสร็จแล้ว แล้วก็ไม่มีเยอะอะพูดง่ายนะ นี่เป็นอย่างนี้ ถ้าเราส่งอ่าส่งของลุงสำราญส่งไปรษณีย์หรือส่งเป็นโลผลิตอะไรเนี่ย เราส่งกันได้กี่เง่า
ก็
ประสบการณ์การส่งนี่สวยๆนี่ใส่ได้กี่เง่า
ร้อยยี่สิบเง่า
ต่อหนึ่งโลผลิตเหรอ
ใช่
หนึ่งโลผลิตได้ร้อยยี่สิบเง่าหนึ่งโลนะเดี๋ยวเอาเอาโลขึ้นให้ดูหนึ่งโลผลิตได้ร้อยยี่สิบโอ้โหราก
นี่
ให้ดูดิ
หลักใหญ่เลยอ่ะนี่ ดู
เออ อันนี้ไข่เนาะนี่ฝีมือไม่ต้องใช้เครื่องเลยสงสัยจะลุงเหมือนกันเหรอ
ครับ
เออ
แต่คนเดียวขุดคนเดียวมิเช่ช่วยบางนิดหน่อย
อ่าหนึ่งโลผลิตได้ร้อยยี่สิบเง่าที่นี่ค่าส่งประมาณเท่าไหร่พันหนึ่งพันห้าสองพัน
ก็เดี๋ยวลงล่างก็ได้มั้งเขาไม่ได้มาเยอะแล้ว ที่ไหนมีเสมอกัน
รู้ไหม ค่าส่ง
เอ้ยส่งค่ะส่งส่ง
ค่าตรงสองพันกว่า
สองพันอ่าสองพันได้ร้อยยี่สิบเง่าถ้าส่งจากที่นี่นะครับ แต่สมมติว่าเป็นรายย่อย รายย่อยๆเนี่ย เราจะส่งกันกล่องหนึ่งโดยประมาณน่าจะสักเจ็ดถึงไหมหรือเกินแปดอะไรประมาณนี้ไหม
นี่ถ้าไซส์เนี่ยได้สิบนะ
สิบอ่า โดยประมาณ
อ่าไซส์ไซส์เนี่ยไซส์เนี่ย ถ้าทำทำไม่เกินสองโลอ่ะ
สิบเนี่ย
ได้สิบเง่า
อ่า เราก็จะได้ประมาณให้ลูกค้าดูว่า ถ้าใครสนใจสั่งช่วงนี้ มันเป็นช่วงที่พูดง่ายยังไม่ได้ คือมันเหมาะสมอะพูดง่าย เหมาะสมกับการสั่งเง่า หรือบางทีบางทีก่อนนะ บางทีบางคนเนี่ยยังไม่ได้ผลิตยังไม่ได้ไปปลูก สั่งออเดอร์ล่วงหน้านะครับ สั่งจองภาษาง่ายๆ คือสั่งจองก็ต้องสั่งจองมาตามเบอร์ที่ว่านะ เพราะว่าเวลาเราหน้าฝนเอาจริง ๆ เนี่ยมันก็ยังว่าต่างคนต่างต้องการเนี่ยมันก็จะไม่มีของนะให้จองล่วงหน้าก่อนนะครับ ตามเบอร์นั้นเลยนะครับ นี่ประกันตายไหมสมมติว่าเขาเอาไปสักร้อยหนึ่งตายสักยี่สิบเนี่ยลุงต้มทานต้องชดใช้อะไรไหมหรือว่าต้องคุยกันเงื่อนไขราคานี้คือ
ครับต้องคุยกันก่อน
อ่า แต่ปกติราคานี้
แต่ปกแต่ปกติราคานี้ก็ไม่ได้รับประกัน
คือหมายความว่ามันมันก็คือเฉลี่ยไปแล้วอะ
คือ ใช่คือการ
มีความเสียหายบ้างเล็กน้อย
การที่เราทำเนี่ย เรา มันก็ไม่เหมือนกันไง
ก็ทำให้ดีแล้วอะเนี่ย อ่าโอเคมีอะไรที่จะแนะนำไหมหรือว่า อ่าสวนตรงนี้บริเวณอ่าเรายังไม่ได้ถ่ายคลิปมานานแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายด้วย บริเวณที่คนจะมาหาเนี่ย เราเรียกบ้านอะไรนะ บ้านตามาง
บ้าน บ้านอาบ้านวังพกาบ้าน
ไม่ใช่ตามางเว้ยวังพกานะ
นะถ้าตะมางมันอยู่อีกฝั่งถนนหนึ่ง
อ๋อ
อันนี้
บ้านวังพกาหมู่ที่หนึ่ง
หมู่ที่หก
หมู่ที่หกแหมหมู่ที่หนึ่งเนี่ยไปที่โน่นเลย หมู่ที่หกบ้านวังพกาอำเภอเขาสมิง
เอานู่นเลยติดเลย วัดตราด
ตำ อ่าตำบลอะไรนะเมื่อกี้ตำบลทุ่งนนทรี
ตำบลทุ่งนนทรี
อ่าเพื่อแต่แต่ยังไงจะมาเนี่ยเผื่อบางทีลุงสำราญไปกรีดอ่าตัวยางพาราอยู่ก็โทรกิ้งกังมานัดหมายก่อนนะครับอ่าโอเคนะครับ ขอบพระคุณนะครับอ่า โอ้ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณครับในการติดตามครับ